สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ดชาแนลก็ พี่บ่าวนะคะตัดเหล็ก เตรียมทำอะไรไม่รู้
โอ้ยลืมใส่ถุงมือ ดำหมดเลย
เหรอ นี่ไงถุงมือเยอะแยะ
ไหน
นี่ อ่ะ
เออมันเอาไหม ถุงมือหมดเลย
อ้าว แบบนั้นก็ดีแล้วดีกว่าไม่มีนะ
ได้นะตัดเส้นนึง ตัดนี่อีกเส้นนึง
อีกเส้นหนึ่ง
173
173
จ้ะ นี่
เชื่อมได้เลยเปล่า
นะ
เชื่อมได้เลยไหมข้างบนอ่ะ
ได้เลย
งั้นผมไล่เชื่อมให้ก็ได้
เออ
พี่บ่าวตัดผมไล่เชื่อมให้
อ่ะ เนี่ยตรงนี้นะ ลงมาลงมา
ผมรอเช็คที่นี่ก่อนก็ได้
โอเคแล้วผมสิได้ขอบแล้วทำขอบแล้ว
พี่บ่าวตัดผมไล่เชื่อมให้ เชื่อม
เหลืออีกเส้นนึงเอ้าเอ้าเอ้า
โอ้ย
รอสวัสดีครับ ยินทีแล้วไม่รู้
อันนี้แอดไอก็ทำวงกบประตูห้องน้ำนะคะเนาะ ก็เป็นลงคลิปก่อน เพราะว่า ต้องทำงานด้วยลงคลิปด้วย ถ้าไม่ลงคลิปก็ไม่มีตังค์ซื้อกับข้าว
มีอะไรกิน
ไม่มีอะไรกิน พี่บ่าวก็ตัดเหล็ก ทำโครงตรงนี้นะคะเนาะ ที่จะทำเป็นเลื่อนไปเลื่อนมา ตรงนี้ พี่บ่าวเอาเหล็กใหญ่แบบนี้เลยเหรอ
ใหญ่เลย มันก็มีตัวเลือดอ่ะ
พี่บ่าวเผยแล้วว่าต้องเอาอันใหญ่เลย ส่วนกัปตันก็จะยิง
เตรียมเสื่อมครับผม
อ๋อ จะเสื่อมเหรอ
ใช่
<laughs> นึกว่าจะยิง
เตรียมเท้า
กัปตันจะเสื่อมเหล็กแล้ว พี่บ่าวตัดไว้ให้แล้ว
ครับผม
แล้วก็จะเสื่อมเลย
เชื่อมใส่
ส่วนพี่บ่าวก็ลงคลิปก่อน
น้ำตาลด้วยนะ ใส่น้ำตาลเยอะ อร่อย
ก็บอกว่าพี่บ่าวก็ลงคลิปก่อน เปลี่ยนกัน
ใจเย็น
แอดไนก็ลงคลิปก่อน
งานเราปีใหม่นี้ได้ส่งมอบแน่
จะมอบก่อนปีใหม่เลยเหรอพี่บ่าว
ดีมอบเร็วๆนี้เลยเนี่ย
เหรอพรุ่งนี้เลยเหรอ
เหรอ
ยัง
อู้อย่าพูดอะไรที่ยังไม่สำเร็จเลย
ยัง
มั่วตลอด เผยได้เหรอ จะมอบก่อนปีใหม่
มอบได้มอบแน่นอนนี่เราก็เลยตั้ง9 วันนั่นเป็นไป9 วันนั่น
สวัสดีนะครับทุกท่านตอนนี้เราก็ได้ทำการ
แล้วก็เก็บงานไปเรื่อยแล้วก็อยู่นี่เราไม่ได้เราเก็บงานไปเรื่อย
พี่บ่าวได้ตัดเหล็กไว้แล้วนะครับ
เหลือกี่วันปีใหม่ นับได้เหรอพี่บ่าว
นับแล้ว
เราจะเชื่อมนะครับทุกท่าน
นับวันรอเลยเหรอ
รอแล้ว
น่าสงสารเนาะ ถึงขั้นนับวันรอเลย เหลืออีกกี่วัน
ดูพี่นี่เลยบ่
ค่อยยังไม่รู้เลย
นี่บ่
เอาให้ ปุ๊บมัน นี่
นี่
วางเหล็กให้มันทับบนน่ะให้ตรงมาเลย แต่ว่าให้จุฬาตั้งไง ตั้งตรงปูน
ประมาณเซนหนึ่ง
ฮะ
เซนหนึ่งใช่ไหม
เตรียมเสื่อมแล้ว
เอาให้ตรงเหล็กบนเลยเหล็กบนอ่ะให้เหล็กกระทาบปูนเลย
นี่บ่
ให้เหล็กทั้งหมดนี่ตั้งให้ทับในเลยอ่ะ ข้างในนะ ข้างใน
สุดแล้วสุดแล้ว
เลย เดี๋ยวนี่แหละ
เดี๋ยวมันหัก
โอเค ตัดเลยนะเอ้า
ฮะ
ตัดเหล็กอีกเส้นหนึ่ง173
173
จ้า
เดี๋ยวผมจะตัดอีกเส้น
เอาเหล็กเส้นใหญ่นะดึงล่างตรงๆตรงๆ
3 นี่นะ
นะ
เอาแนวนี้นะ
จ้าจ้า
จ้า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 
เอาแนวบนแล้วอะ
ย้อนแสงหรือเปล่าเนาะ
จ้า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 
เดี๋ยวผมไม่เห็นนะ
พูดให้มันชัดๆ
อะไรมัน
ไอ้เก้าเอาค้อนเจาะเข้าในตัวนั้น
นุ่นนุ่นนุ่นเนี่ย อันนี้นุ่นไหนเนี่ยอันนี้นุ่นไหนมันอีกนะเนี่ยแต่เราหน่อย
อ๋อลุย
ได้อยู่ป่ะ
ยกอ่ะ ติ๊กเนี่ย
กินน้ำ
อ่ะโอเค เอ้ย
ต่ออยู่ป่ะ
ทีนี้ค่อยปูนอีกเอา ตัดเล็กเลย
เดี๋ยวพอได้
จ้ะ
แล้ว
ไหนครับ
เลย แก็บไปเลย
ไม่ได้เลยครับ
เด็กใหญ่ใหญ่สุดอะข้างนอกเนี่ย
อยู่ตีนนั่นแหละ
เอาไหมข้างนอกสุด เด็กตัวใหญ่ไหม
เอาไม่ได้กาวมันต้อง
ประมาณดูพี่แต๊ะให้ลูก จะได้รู้ว่ามาหรือไม่มา
ก้าวก็จะตัดเหล็ก
กาวน่าจะยังไม่เข้า
ระวังนะ โดนวิศงะนะ
เริ่มออกแบบตรงนี้
เดี๋ยวย่างกาวก่อน
โอ้ my god นี่เลยกับตัน ใส่ตัวเขาเลย
โอ้ยทำไมมันเย็นจังเลย
นั่นแหละ
ไม่น่าเชื่อคิดได้
อู้ใช่
เกือบไปแล้วเหรอ
ใช่
คิดได้หรือเปล่า
ร้อยเท่าไหร่
173
จ้าจ้า
นี่คือสั่นใช่สั
ฮะ
เพราะเอาคือนี่เครื่องบอก
โอ้สั้น ทำยาว
ล่าสุด
โอ้
<laughs> สุดตกใจว่าทำไมสั้นจัง
ทำยาว
นั่นเด้เมจิหัน ไปเถอะพี่บ่าวคุยรำคาญมากเลย
ได้
บ้านนี้มีเสียงห้ามเอาห้ามเปลี่ยนนะห้ามเอานะ
ได้พี่
ชอบแล้ว
จะเปลี่ยนออกป่ะ
เอาไปแล้ว
ออกแบบนี้ทำเป็นไว้
นี่แอนไนมาแล้วเตรียมทำวงกบ ห้องน้ำ
เอาไหนเอาอยู่
มันหนักมันหนัก เหล็กเฮียปิงอย่างหนาเลย
ออกแบบ บานเลื่อนตรงนี้
ดับเบิลหนา ขอบคุณเฮียปิงที่ส่งเหล็กหนาๆมาให้ ทำบ้าน
รับรองไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน เนาะ
โอเคค่ะก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ